ตรังพร้อมเปิดบ้านเป็นเจ้าภาพ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ ในงานตรังเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า มหกรรมกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ โดยวันนี้นะคะวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ตลาดกลางเมืองตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานแถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ หรือตรังเกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีพลตำรวจตรีภัทรวิทย์ คีตโมทนียกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง นายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรีนครตรัง นายยงยุทธไมเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรัง นายสุทัศน์ศรีแก้วเขียว อาจารย์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตตรังร่วมแถลงค่ะ ด้านนายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ราชการจังหวัดตรังบอกนะคะว่าวันนี้ เก้า กรกฎาคมมีการประชุมครั้งล่าสุดของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
สนามแข่งขันนะครับเราก็มีความพร้อม จังหวัดตรังของเรานะครับ
ซึ่งแบ่งงานเตรียมความพร้อมถึงสิบเจ็ดฝ่ายค่ะ
เราได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาใหญ่ ๆมาหลายนัดแล้วนะครับไว้เจ็ดสิบ
ทั้งนี้จังหวัดตรังมีโรงแรมที่พักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โรงแรมด้วยกันนะครับซึ่ง
กว่าแห่ง จำนวนห้องพักสี่พันเก้าร้อยห้อง
มีห้องพักประมาณสี่พันเก้าร้อยห้องนะครับซึ่งก็เพียงพอสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่จะมา
ซึ่งเพียงพอสำหรับทัพนักกีฬา ผู้ติดตามผู้สื่อข่าวด้านการรักษาความปลอดภัยก็มีความพร้อมค่ะ
ในการ ร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ทุกคนสามารถเดินทางมาตรังได้อย่างสบายใจ
เรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับเราจังหวัดตรังเรามา
ตรังปลอดภัยแน่นอนขณะที่ด้านการอำนวยความสะดวกต่างๆโดยเฉพาะการรักษาพยาบาลแก่นักกีฬาก็มีความพร้อมการแข่งขันตรังเกมในครั้งนี้ค่ะ
การมาจังหวัดตรังเนี่ยครับสะดวกสบายมากนะครับ
คาดว่าจะมีทัพนักกีฬาผู้ติดตามผู้เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเดินทางมาอย่างจังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้กว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และเราก็มีความพร้อมรองรับอย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบห้า หรือตรังเกมค่ะ โดยมีการเตรียมการมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่จัดการแข่งขัน สถานที่พักนักกีฬา ด้านสาธารณูปโภค ด้านการจราจร และด้านอาหารการกินและแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งการแข่งขันตรังเกมครั้งนี้นะคะ จะมีโรงเรียนกีฬาในประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สามสิบแปด ทีม แบ่งเป็นในสังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ สิบสาม โรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล ห้องเรียนกีฬา ยี่สิบห้า โรงเรียนค่ะ และมีโรงเรียนต่างประเทศกว่า สิบแปด โรงเรียน ได้แก่ สิงคโปร์ หนึ่ง ทีม บรูไน หนึ่ง ทีม มาเลเซีย สิบสอง ทีม และอินโดนีเซีย สี่ ทีม โดยมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด สิบเก้า ชนิดกีฬาได้แก่ กรีฑา คาราเต้ เทควันโด มวยไทย ยูโด มวยปล้ำ ปัญจักสีลัต ยกน้ำหนัก ยิงปืน มวยสากล ยิงธนู แฮนด์บอล เซปักตะกร้อ บาสเกตบอล ฟุตซอล ว่ายน้ำ ฟุตบอล วอลเลย์บอล เรือพาย เป็นต้นค่ะ โดยใช้สนามแข่งขันดังนี้นะคะ สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรัง สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรัง สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง ทุ่งแจ้ง สนามกีฬาโรงเรียนวิเชียรมาตุ สนามกีฬาอบจตรัง นกนางแอ่นรำลึก สนามกีฬาวิทยาลัยเทคนิคตรัง โรงเรียนเทศบาลหกวัดตันตยาภิรมย์ และสนามกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังค่ะ สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบห้า หรือตรังเกมในปีนี้นะคะ ทางจังหวัดตรังใช้สัญลักษณ์เป็นพยูน ซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์สัตว์นำโชค ชื่อว่าน้องลิบงและน้องมุกค่ะ เนื่องจากจังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่มีพยูนมากที่สุดในประเทศไทย และพยูนยังสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดตรังอีกด้วย ทั้งนี้นะคะ ขอเชิญชวนเชียร์การแข่งขันและเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดตรังค่ะ โดยจังหวัดตรังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ รวมถึงมีเกาะกระดานที่เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
จัดการแข่งขันนะคะนั่นก็คือกิจกรรม Food Fit Fun ครั้งที่สองค่ะซึ่งจะ
ตรัง Story Thailand รายงาน